สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทางผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ผู้ที่ใส่ร้ายคุณไว้ เผชิญกรรมอย่างไงนะครับ ดูซิใส่ร้ายคุณเรื่องอะไรเนี่ย ใส่ร้ายว่า คุณนะนะ ไม่ค่อยมีอยู่มีกินเท่าไหร่นะครับ มีแต่ติดสินบนชาวบ้านไปทั่ว มีแต่ให้คนอื่นเขาช่วยนะครับ ตัวเองไม่ค่อยมีอยู่มีกินเท่าไหร่นะครับ มีแต่ให้ชาวบ้านช่วยนะครับ ใส่ร้ายว่าคุณไม่ได้น่าเคารพจริงๆหรอกนะครับ ไม่ได้น่ารักจริงๆ ไม่ได้น่าเคารพจริงๆหรอกนะ ที่ทำตัวน่ารัก ที่ทำตัวสุภาพเรียบร้อยไปอย่างนั้น ทำตัวแบบนี้ก็แค่สร้างภาพนะครับ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ใส่ร้ายว่าคุณน่ะไม่มีความสามารถที่จะเป็นผู้นำคนได้ ผลงานของคุณก็งั้นๆนะครับ อืม ใส่ร้ายว่าหน้าที่การงานของคุณนั้นน่ะไม่มีความก้าวหน้าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นงานประจำนะ ใส่ร้ายว่าคุณน่ะทำได้ไม่ดีเลยนะครับใส่ร้ายว่าคุณน่ะนะ เป็นคนที่ทำอะไรก็เจ๊ง ทำอะไรก็พังนะครับ ไม่มีความสำเร็จในชีวิตเลยนะครับ ทำอะไรก็เจ๊งก็พัง งานอะไรก็ไม่ดีนะครับ มีแต่การสูญเสีย ไม่ควรคบค้าสมาคม อืม มา ใส่ร้ายไว้แรงอยู่นะครับ ทีนี้ ขอดูหน่อยว่าผู้ที่ใส่ร้ายคุณน่ะเผชิญกรรมยังไง อืม ต้องรับผิดชอบภาระหนักเลยนะครับ เขาต้องรับผิดชอบภาระหนักอึ้งเลยนะครับ ถูกยัดเยียดนะ ไม่ได้เต็มใจจะทำ แต่ก็นั่นแหละ ถูกยัดเยียดให้ต้องเผชิญภาระหนักนะครับ เขาจะต้องอยู่อย่างที่ไม่มีใครให้คำแนะนำหรือ support เขาเลยนะครับ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่นะ เขาจะไม่มีใครแนะนำเขาได้ แล้วก็ไม่มีใคร support เขานะครับ ต้องพึ่งพาตัวเองล้วนๆเลย ทำอะไรไว้กับคุณ โดนเองทั้งหมดนะครับ ใส่ร้ายคุณไว้มุมไหนบ้างโดนเองทุกอย่างเลย ตั้งแต่ เรื่องปากท้อง เรื่องการไม่มีอยู่ไม่มีกิน เรื่อง ไม่น่ารักจริงไม่น่าเคารพจริงนะครับ เรื่องเป็นผู้นำไม่ได้เรื่อง ผลงานไม่เข้าท่านะครับ เรื่องความไม่ก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน เรื่องทำอะไรก็พังนะครับ ทำอะไรก็แย่ เขาใส่ร้ายคุณไว้ เรื่องเหล่านี้ใช่ไหมโดนเองทั้งหมดนะครับไม่รอดนะ <coughs> เขาต้องอยู่อย่างอดๆอยากๆ หา ใส่ร้ายหาว่าคุณไม่มีอยู่ไม่มีกินเอาแต่ให้คนช่วยใช่ไหม เขา ต้องโดนเองกับตัวเลยนะครับ ต้องอยู่อย่างอดๆอยากๆนะ ที่เก็บตัวที่ ไม่ค่อยไปไหนมาไหนไม่ใช่ว่า เป็นคน introvert แต่ไม่มีนะครับ ไม่ไหวนะครับจ่ายไม่ไหวต้องอยู่อย่างอดๆอยากๆต้องเก็บหอมรอมริบนะครับ น่าสงสารตรงที่ ไม่มีใคร support เลยด้วยนะ มัน ก็อย่างที่พูดไปมันเป็นกรรมนะครับทำชั่วได้ชั่วนะครับใบนี้ทำชั่วได้ชั่วเลยนะ ไม่มีโอกาสพลิกร้ายกลายเป็นดีด้วย ทำกรรมกับคุณไว้ต้องรับเองทั้งหมดนะครับ ใส่ร้ายคุณไว้ข้อไหนโดนเองทั้งหมด <coughs> เหลือจะเชื่อ นี่ไง ใส่ร้ายคุณไว้ว่าเอาแต่ให้คนช่วย หากินเองไม่ได้เอาแต่ให้คนช่วยทำเองไม่ได้เอาแต่ให้คนช่วย ตัวเองก็จะได้ ร้องขอความช่วยเหลือจากผู้คนเช่นกันนะครับ <coughs> โดยเฉพาะเรื่องเงินนะโดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ย ต้องคอยไปหยิบยืม ไปรบกวนหยิบยืมคนอื่นนะครับ เฮ้ย มันทุกฉากเลยเนาะ ทุกฉากเลย ใส่ร้ายคุณไว้ฉากไหนโดนเองทั้งหมดเลย เนาะ น่าสลดนะครับ นี่แหละ อยู่ดีไม่ว่าดีเนาะไม่ควรใส่ร้ายใครเลยนะ จริงๆไม่มีใครควรโดนใส่ร้ายนะครับแต่ก็นั่นแหละเขา ห้ามปากตัวเองไม่ได้เขาก็ใส่ร้ายคุณไปแล้วว่าร้ายคุณไปแล้ว แล้วก็ โดนเองทั้งหมดครับ ไม่รอดนะ น่าสลดจริงๆนะครับ แต่ถามว่าเขาจะสลดไหม แล้วแต่บุญกรรมนะครับบางคนโดนเองกับตัว ก็รู้แหละว่ามันเป็นกรรมที่เคยทำกับใครไว้แต่ก็นั่นแหละไม่ได้สำนึกนะครับ มันแล้วแต่เวรกรรมแต่ละคนจริงๆนะ ทีนี้ มาเรื่องของ คุณดีกว่านะครับ จากนี้ ชีวิตคุณมีอะไรดีๆเข้ามาบ้าง ชีวิตคุณจะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้าง อืม จากนี้ชีวิตคุณนะอยากได้อะไร ได้อย่างที่ปรารถนาแข่งอะไรก็ชนะ แต่ขออย่างหนึ่งเตรียมตัวให้ดีแล้วกันนะครับเตรียมตัวให้ดี วางแผนให้รอบคอบนะ เมื่อรอบคอบเมื่อเตรียมตัวมาดีแล้ว ผลลัพธ์ที่ออกมาก็เป็นไปตามที่หวังเลยครับ แล้วก็ถ้าถามหาว่า คุณจะมีความสามารถทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการทำได้ไหม บอกเลยนะว่า ความสามารถคุณมีพอที่จะทำได้ทุกอย่างแน่นอนนะครับ ความสามารถคุณมีมากพอนะครับ ความรู้ก็มีมากพอ จัดการปัญหาเฉพาะหน้าได้ไหมได้เก่งนะครับ ทีนี้ ไพ่แนะนำว่า ด้วยความที่ว่าจะได้ดีทุกอย่างจะเก่งขึ้นทุกอย่าง ถ้าอยากเก่งกว่านี้ อยากให้ผลลัพธ์มันสำเร็จแบบชัวร์ๆอะไรที่ตัวเองไม่เก่งให้ยอมรับว่าไม่เก่งแล้วพัฒนาตรงนั้นนะครับ อะไรที่ยังไม่รู้ ก็ต้องยอมรับตัวเองก่อนว่า เราไม่รู้ตรงนี้เราไม่เก่งตรงนี้แล้วก็พัฒนาตรงนั้นซะนะครับ แล้วคุณจะเก่งแบบทวีคูณเลย แล้วรับประกันว่าสิ่งที่ทำนั้นน่ะจะสำเร็จ แน่นอน และ ภาพพจน์จะเป็นยังไง สิ่งที่ทำนั้นออกมาจะโดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ สร้างความเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนสำเร็จแบบโดดเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเลยนะครับ เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ พอยต์เดียวนะ พอยต์เดียว อะไรที่ยังไม่เก่ง ให้ยอมรับตัวเองให้ได้ว่ายังไม่เก่งแล้วก็พัฒนาตรงนั้นทีเนี้ยคุณจะเก่งอย่างก้าวกระโดดคุณจะทำได้ทุกอย่างสำเร็จ อย่างโดดเด่นเลยแหละ นะครับ ตามนี้นะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณยิ่งๆเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะกราบขอบพระคุณยิ่งๆเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับแค่เข้ามารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ ที่สำคัญ ขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทานนะครับ ชื่นใจที่สุดเลย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ